บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ ศูนย์สี่สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะละหันเตหิทัสสะอิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจาอัตโขจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกัปปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะอิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจา ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาปะละวาปุริโสสมิจิตังวาปะหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังปิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกยาสมคตาคตมหาอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิตันตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุมากังสุสารติวานิตันคเหตวะอินทิยานิลขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะกิลังเชตวะปาริคังอินทกิลังโอหจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ อภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคามิสันติอปายภูมิปหายามนุสัง เทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจาเยปิเตภิกขเวเอเหสุงอติตมัทานังหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตาอิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมนัสสิกโลดาภาสิสาสามิติเอวัมพันเตติโขติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุกัสสามิยะถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาภูตุสิหาวาสาลีนาโลมหังสัมพิสัมพุโนโอทาตมนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจเตยตวาวานิกปิลวัฏเวตโตวมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาปิกตาเตวิชานาตาภิกโวเตจะอัตตปะมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุละหุยนาอมนุสานะ อมนุสสานะทัสนะอเปเกสตมัตตคุงสหัสสังอัทสตนิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนตมัตตคุงทิสาสปาพุตตาหุตตะสัพพังอภิญญายะวะปะคิตวานะจักขุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสะสนิรเตเทวกยาปิกตาเตวิชานาตาภิกโวเยวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสหสาวายขาภูมากปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตเวสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสัมเมติวานังชาสหสาวเหมาวัตตายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตวิสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสัมมิติวานัง สาตาขิลาติสหัสสายขนันนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตวิสัทธิโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังตมิติวนังอิเจเตโสลสะสะหัสสายขนันนาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตวิสัทธิโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังสมิติวนังเวสามิจาปัจจสตายขนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตวิสัทธิโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังสมิติวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะวิเนสนังพิโยนังสตาสหัสสังยขนังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโก กุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคาสมิติมนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตะระโถปสาติคันธปนางอธิปติมหาราชายสัตสิโสมุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาปะลาอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตเอสัตถิโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังสมิติวนังทักขินาจทิสังราชาวิลุละโหตัปปะสาสติกุมันธนาธิปติมหาราชายสัตสิโสมุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวันนางปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานาธิปติ มหาราชายสัสสิโสมุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวันนางอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสมุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวันนางปุริมัจจติสัง ปุริมะทิสังทัตตละโถทักขิเน ทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุโลอุตลังทิสังจตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสังทันตาลมนาตังสุอเนกปิลวัตเวเตสาเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัจก วัจจนิกาสถามายาโกเตนทเวเตนทุเวภูจวิพุโตสาจรโนกามาเสโถจกินุคันโทนิคันโทจปานาโทโอปามโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคันธโพนโรราชาชะโนสะโพ อาคูปัจจเสโกเทวะติมพลุสุริยวัจสาเอเตจัตเยจราชานุคันธภาสาราชุปิโมดามานาอภิกามุภิกุนังสมิติวนาอาถาคูนาภาสานาคเวสลาสหตชกากัมภาลสะตาลาอาคูปยคาสายติปิยามุนาทตาลตะจาคุณกายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคสุปะคาสมิติวนังเยนะคะราเช สหสาหรันติทิพาทิสาภคีวิสุทธจักขุเวหายสา เตวนมัชปตาจินตลาสุปันนานาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมาบากาสี พุทโธสันนหะหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนานาสารนามกังสุปุตังชีตาวชีรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสะเวปจิติสุจิติจะปหานัน ปหาราโชนมูจีสหสตจะภริปุตานังสเปเวโรจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพทามุปะคมุสัมโยธานิพันธันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาสโมยัสสะสะสะเมตตากรุณากายิกาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมนาปิกมุง ภิกขุนางสมิติวนัง เวนัทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันนุสุเมสาเทวาจันทมคุปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรกิตานาคตานิปุรกิตวาอาคุมันทวราหากาวาวาสุนางวาโสเสโทสโกปะคาปุรินทโทสัสเสเตทัสสะทากายาสเพนันตวันนี้โนอิทิมโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุภิกขุนังสมิติวนังอาถาคูสาคูเทวาชลามคิสิขาลิวะอลิตกาจะโลชาจะอุมาปุปานิ นิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุเลยยรุจระอากูอากูวาสมเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สามานามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสตากายาสพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังสมิติวนังสุกากาลุมหาอนาคูเวคานัสสะสห โอทาตะขยหะปะโมขะอาคู เทวาวิจักขณสทามาตาหาลัคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสา อะ ชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัตตากายาสพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาตุหิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาตุติตาโชตินามาจาสวานิมาลติโนอาคูอาทาคุมลนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกุนังสมิติวนังสัทเหเตเทวานิกายาสพเพนานันตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจัตเยจัทิสะสหตาภุ สะ เยจัน นามานวะเยนะอาคันฉุงเยจัตเยจะทิสาสหปวุฒชาติมังคีลังโอคาตินะมานาสวังทะเกมคตลังนาคังจันถังวาสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุนตาอิติมโตสาสันสหสันนากุมาโลติสโสจะโสบาคาสมิติวนังสหัสภามโลกนังมหาพามปิติทัติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสธาอิสระอากูปเจกวสวัตติโนเตสัญจมาชาโตอาคาหาริโตปิดวาริโตเตจะสเพภิกเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสกนะหาสะมันทิยังเอทาขันอัฏฐพันธาละเขนะพันธามทุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสนุกนะหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจาสลังกนวากัตตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตจาสพังอภิญญายาวะวะคิตวานจกุมัตโตอมติยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาภิกตาเตวิชนาทาภิกโว เตจะอัตตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระเหหิปะกโมงเนสังโอมปิอิชยุงสัพเพวิทยสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเทหิสาวเกเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานาลายะปะละเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทา ภูตุงคังคาจะพัมมะชัยยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิไลใส เสนะเมรุราชาราชาพลนะราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเค นะทะนาคีปิศาจภูตะภะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะ มุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุข สาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุละคันทกชัยยะชัยยะคัญชะ คะนะนะตุลงสุกะ ละผู้ชงสีหพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณะ มุขะ มุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธิ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธารณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธารณีสานาตินสทาชัยยะชัยยะมังกะลาลัญญาภะวะเคชัยยะชัยยะวรุณะยักเขชัยยะชัยยะลัคเส สุระภูชาเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนะทะคะนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชาชัยชัยยะชัยยะปะทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุลักโขชัยยะชัยยะนาโควิลูละหะโกวิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะละทะโก อัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกา สัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะสทา ทะ ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัย ยะมังคะลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาปมะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะลาชโยอุโทอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทะคะนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวะคะนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคะนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพัมมะคะนามเหสีโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยันสุชยมังคะเลปราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเลภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจัสุยิถังพมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานะละพันตันเทปทากิเนเตอัฏฐลัทธา สุขิตาวิรุฬหา พุทธสาสเนอโรคา สุขิตาโหทะสหสัมสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนะโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิขตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนะตุจะสัพพทากายาสุขิสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาละหัง บทสวดธรรมะ บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเน อนากปิณฑิกัสสะอาราเมอาราเม ตันตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ พะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัพพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกะโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชาติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภาจติอุตานิกะโลติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิต ตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชาติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกะโลติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธามโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวาคเมยังนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพลุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นโดย ขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้ ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวภัทเท กะละโตติสันโตอาจิคาเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยาปริสตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ ปริโยมรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะ อะจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ อุชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวังประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุจะมาริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิสุสาลังกัมมังสัมเพหิ พะเตหิพะ พะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวาอัสมิง อัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสถาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพสะ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพอายาอาจาริยุปัญชายะสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพนะคตาสุขิตาโหนตุทุกขะปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขะปมุจจันตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุโบ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา บทสวดทานะปันติคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสถิงกโลนะเตทาวิหารมันเตเลเตระจมาชานวกาจาภิกโวสารามิกาป สารามิกาฐานะปฏิอุปสกคมาจเทสานิคมาจะอิสระสัมปานบูตา สุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทจตาอัทโวปปานิกา นิจานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัมเพปิตุขสกกโลนะตุสังขยังตาตุจีรังสตังธัมโมธรรมทราจบุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะหิตายะจะอัมเหรคันตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวติเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนธัมมาสัมมาทาลังปวาฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทัง เนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตลาชังนิจังละขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิพยาโสโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอเมหิสัมภตังปุญญาสัมปทังเทสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพเทวตาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วย ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong ได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong และครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และผู้บูชาทุกประการเทอญ